อันตราย ขับรถจี้ตูด รถคันหน้าอาจทำแบบนี้ วิดีโอยาวหนึ่งนาทีถูกบันทึกไว้ได้โดยคนขับรถบรรทุกบนถนนทางหลวงสองเลน ใกล้กับ Little Chute รัฐวิสคอนซิน ที่ค่อนข้างว่าง รถบรรทุกอยู่ในเลนขวามือขณะที่รถคันอื่นผ่านมาทางด้านซ้าย เวลาผ่านไปประมาณ สิบห้า วินาที รถซีดานสีดำและรถ เอส ยู วี ก็ขับผ่านมา โดยรถ เอส ยู วี ขับตามหลังรถซีดานอย่างกระชั้นชิด จู่ๆ รถซีดานก็ชะลอตัวลง ไม่แน่ใจว่าเป็นการเพิ่มความระวังในการใช้ทางหลวง หรือว่าคนขับสังเกตเห็นรถ เอส ยู วี กำลังจี้ก้นอยู่อย่างไม่ลดละ ขณะที่รถทั้งสองคันขับต่อไปได้อีกไม่นาน คนขับรถซีดานก็ตัดสินใจเบรกกระทันหันอย่างแรง จนรถ เอส ยู วี ต้องเบรกตาม และเสียหลักเข้าไปในช่องทางซ้ายด้านข้าง คนขับรถสูญเสียการควบคุม และชนเข้ากับป้ายจราจรอย่างจัง คุณผู้ฟังที่ขับรถและใช้ถนน ควรจะขับรถอย่างระมัดระวังนะคะ เป็นห่วงค่ะ